Hidden Complexity.
จากบริษัท TAK WG ผู้ที่ทำแผ่นลามิเนตทำมาจากกระดาษเหมือนกัน แล้วผลงานของคุณเคียสก็ทำมาจากกระดาษ ซึ่งมันมีกลไกที่ซับซ้อนที่มันเป็น 2D ขึ้นมาเป็น 3D ได้
น่าทึ่งเนาะ
เราเห็นงานแต่ละครั้งก็
ใช่
เราก็จะคิดเสมอว่าทำได้ยังไง
ทำได้ยังไงจะมีคำถาม
มันมีกลไกยังไงคิดได้ยังไงเสมอไปเห็นงานนี้ก็รู้สึกว่า
เขาคิดซับซ้อนแล้วออกมาเป็นแบบ2มิติออกมา3มิติมีไอเดียใส่เข้ามาเพิ่มนอกจากการคิดไอเดียแล้วยังจะต้องใช่ไหม
มีกลไกว่าจะพับออกมายังไงภาพเมื่อปิดแล้วปิดได้ยังไงแล้วเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นรูปได้ยังไงอันนี้น่าทึ่งมากครับ
ยากเข้าไปอีกน่าทึ่งค่ะ
มาเห็นนิทรรศการนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูครับทั้งเรียกว่าแง่มุมทางศิลปะแล้วก็ในเชิงเทคนิคการสร้างงานเนี่ยถือว่าสื่อสารได้ทั้งสองอย่าง
ติดตามผลงานของ Kias Matt มาตลอดนะคะแล้วก็จะเห็นความซับซ้อนในเรื่องของการทำงานที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะคะรู้สึกประทับใจก็คือ Kias Matt เหมือนใส่ใจในเรื่องของประเด็นทางสังคมแล้วก็ประเด็นของสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้เขาก็ยังสามารถที่จะ keep ที่จะสื่อสารในประเด็นนี้เพื่อที่จะสะท้อนผ่านงานศิลปะของเขามาโดยตลอด
สิ่งหนึ่งที่เห็น Kias Matt ทำมาตลอด 10 ปีก็คือโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังๆได้ความอลังการในการป๊อปของ Kias Matt เนี่ยดูมีมิติที่ดูน่าสนใจมาก
งานที่ชอบงานหนึ่งก็จะเป็นงานตลับแป้งมีคุณค่าทางจิตใจมากทั้งต่อเด็กๆต่อผู้ใหญ่แล้วก็งานนี้เป็นงานเพื่อสังคมจริงๆค่ะ
ทุกครั้งที่เห็นงานของ Kias Matt มาเนี่ยมีความเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานำเสนอเทคนิคใหม่ๆมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการทำ pop-up มาได้อย่างน่าสนใจครับ
ศิลปะแขนงนี้ยังไม่ค่อย popular ในเมืองไทย แล้วก็พอได้มารู้จักคุณเคียสแล้วเราก็รู้ว่าศักยภาพของศิลปะที่มันเป็น pop up art เนี่ยมันทำอะไรได้อีกเยอะ เราก็อยากให้เด็กๆมาได้รู้จักแล้วก็ได้มาเรียนรู้ไปด้วยกัน
พี่อ้อยก็ยังไม่เห็นใครที่จะทำงานสไตล์แบบนี้ออกมาหรือว่า present ในแง่ของเป็น
คือทำขนาดนี้จริงๆก็ยังไม่เคยเห็นนะชอบมาก
สามมิติ ใช่ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ